คือ
อ๋อหมายถึงว่าพวกเราสองคนไปทำอะไรที่นี่
ก็จริงๆถามตัวเองให้ดีก็ดีว่าเวลาที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามี value กับสิ่งนี้เราทำแล้วเรามีความสุขกับตรงนี้หรือเปล่า ตอบโจทย์ก็คือจะบอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้ตอบให้มีคุณค่าอะไรกับใครทั้งนั้นเนี่ยมันคือจุดที่ไม่ใช่ มีความหมายอ่ะ
โอ้ย
มันจะอยู่ไม่ได้นาน
พี่ดีอ่ะผมว่า ผมจดไว้เนี่ยแต่ว่าจะเล่าแต่ไม่รู้จะมีจังหวะเล่าเราขอแทรกเลยได้พี่เล่าอ่ะไอ้ตรง value อ่ะจริงๆแล้วมันมีคำเท่ๆบางคนเขาก็เรียกว่า อะไรวะ unique value proposition
อืม
proposition unique value proposition มันแค่ง่ายๆเลยคือจุดที่คุณเก่งเนี่ย มันมองสองอย่าง คือคุณเก่งกว่าคู่แข่งหรือเปล่า เก่งกับเพื่อนหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่คุณเก่งเพื่อนเก่งด้วยมันก็ไม่แตกต่างจริงป่ะ
อืม
ดังนั้นมุมที่หนึ่งคือสิ่งที่คุณเก่งเทียบกับคู่แข่งเทียบกับเพื่อนเทียบกับอุตสาหกรรมเทียบคนอื่นเพื่อนเขาเก่งด้วยหรือเปล่าอันนี้มุมที่หนึ่ง มัน อันที่สองอันนี้คือถ้าเกิดเราเก่งแล้วเพื่อนไม่เก่งด้วยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า unique จริงป่ะ
อืม
แต่อันที่สองคือลูกค้าชอบหรือเปล่า ถ้าเราเก่งแล้วลูกค้าไม่ชอบมันก็ไม่มี value ป่ะ
จริงๆก็เหมือนที่ตังเคยบอกพี่ว่า คือสิ่งที่เราเก่งอะเรื่องนึงแต่สิ่งที่เรามันทำเงินให้ได้หรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องนึง คือมันต้องเก่งด้วยแล้วมันทำเงินด้วยคือเก่งแล้วมันมี
ใช่
value ในตัวของมันคือจริงๆการเก่งเมื่อเทียบกับเพื่อนมันคือการวัดจุด strength ของเราเนี่ยแหละคือจุดแข็ง ว่าเราแข็งกว่าคน
เออ
แต่สิ่งที่มันจะทำให้ยั่งยืนไปกว่านั้นก็คือมันต้องมี value กับใคร
ใช่
ถ้ามันไม่สามารถทำเงินได้ไม่ว่าจะเป็นทักษะอะไรก็ตามเนี่ยมันกลายเป็นความเก่งที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ใครเลยอ่ะ คือเงินเนี่ยพี่ไม่ได้มองว่ามันเป็นความร่ำรวยอย่างเดียวแต่มันเป็นการบอกถึงคุณค่าของสิ่งที่คุณทำในสิ่งนั้นด้วยอ่ะ
ใช่
ว่ามีคนให้ value กับสิ่งนั้นหรือเปล่าคืออย่าไปมัวแต่คิดว่าเฮ้ยเราต้องได้เงินเป็นคือจำนวนเงินบางทีมีผลทำให้เราคิดว่ามันคืองานที่ได้ value หรือไม่ได้ value อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในช่วงนึงของชีวิตเราคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ว่า ก็คือมันจะเป็นการตอบแหละว่าทักษะของเรามีคนให้ค่ามันขนาดไหนแต่ว่าพี่ว่าหลายครั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งนั้นขนาดนั้นอย่าไปวัดที่ค่าเงินมันมากแต่ว่า เรามีความสุขกับสิ่งที่เรา
แต่ว่ามันมี value กับใคร มัน value กับเขา
ใช่ ต้องกำหนดให้ได้ว่ามี value กับใครใช่
value กับเขาพอ เป็นเงินเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่อย่างเงี้ยถ้างานที่เราทำเราชอบเราถนัดเราเก่งเรา เพื่อนในห้องเก่งไม่เท่าเราสมมติแล้วแถมลูกค้าเราแผนกตรงข้ามเขาให้ value สิ่งนี้มันก็โอเคดี หรือบางทีเราก็มองดักไปข้างหน้าบริษัทกำลังให้ value สิ่งไหน เอ้ยเราจะเข้าไป serve value นั้นแบบเหมือนเขาปาลูกบอลไปอ่ะเราจะวิ่งไปดักข้างหน้าเขาได้หรือเปล่า ถ้าเราจริงๆแล้ว เอานี่เรื่องงานเลยนะเรื่อง career เลยนะบางทีมันต้องเงยหน้ามาดูบริษัทบ้างว่าบริษัทกำลังไปทางไหนอย่างที่พี่ดินเล่าให้ฟังเมื่อครั้งที่แล้ว ถ้าบริษัทกำลังไปทางนี้เขา town hall CEO คุยแล้วก็ไปนั่งฟัง CEO ก็พูดอยู่ถ้าเรารู้เขาจะไปทางไหนอ่ะแล้วถ้าเราคิดว่าเราพอจะ วิ่งแทรกตัวไปรับลูกบอลข้างหน้าได้อะมันก็ดีป่ะ เออมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็เป็นไปได้
แต่จริงๆสิ่งหนึ่งที่พี่เคยทำก็คือว่าถ้าเวลาเราอยู่องค์กรไหนแล้วเราแค่กาง map นะแล้วเราดูว่าหน่วยงานไหนทำเงินให้บริษัทนี้อ่ะ มันคือหน่วยงานที่คุณควรไปอ่ะคือหมายถึงว่า มันคือหน่วยงานที่ถ้าคุณไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันบอกหลายอย่างก็คือคุณมีสิทธิ์ที่จะได้โปรโมทมากกว่าของคนอื่น
<laughs>
คุณมีสิทธิ์ที่จะชายอ่ะเหมือนกับเพราะว่าคุณขาดคุณไม่ได้อะเพราะคุณคือ value สำคัญของการ generate รายได้ให้กับบริษัทนั้นๆและสิ่งสำคัญก็คือถ้ามัน
อืม
generate รายได้ให้กับบริษัทนั้นได้นะอาชีพตรงนั้นที่คุณทำแปลว่าคุณสามารถ generate รายได้นั้นให้กับบริษัทอื่นได้ด้วย พี่ก็เลยแค่รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นเนี่ยคุณต้องหรือจริงๆเนี่ย
อืม
เงิน
ครับคุณเบรเมนบอกว่าจริงครับไม่ว่าอย่างไรเงินก็ยังเป็นตัวชี้วัดที่ดีในระดับหนึ่ง
ใช่ เป็นที่วัด
ถูกต้องครับไม่ว่าในยุคสมัยไหนเงินก็ใช้ได้อยู่ครับ <laughs> เป็นตัวชี้วัดที่ดีครับ
พี่ขอสรุปตรงนี้นิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราดูใน corporate นะคะถ้าเกิดเราทำงาน corporate เรารู้ว่าหน่วยงานตรงไหนทำเงินเราต้องมีโอกาส participate ตรงนั้นให้ได้อย่างที่สองถ้าคุณไม่ได้อยู่ในหน่วยงานตรงที่เขาทำเงินเป็นหน่วยงาน support สิ่งที่คุณควรต้องทำก็คือ support นั้นเนี่ยมี skill เฉพาะอะไรที่คุณสามารถยึดมัน
อืม
และเอาไปใช้กับที่อื่นได้ งงว่า
อื
HR อย่างเงี้ย
ม
ทำไม HR ไม่ว่าคุณจะทำอยู่อุตสาหกรรมอะไรถ้าคุณมีทักษะ HR มีทักษะ Finance คุณก็ย้ายได้ทุกบริษัท
เพราะมันเป็นที่ต้องการเสมอทุกที่
หรือถ้าเกิด ใช่หรือถ้าเกิดคุณอยู่ในบริษัทที่ทำเรื่อง Market สมมติทำขาย product คุณทำ product ตัวนั้นได้ คุณก็สามารถอยู่บริษัทนั้นได้เพราะมันเป็นแกนกลางของบริษัทอะ ตอบโจทย์ให้ได้ว่าอะไรคือแกนกลางของบริษัท แล้วอยู่ตรงนั้นถ้าเรายังอยากอยู่บริษัทนี้นะ ต้องหาแกนกลางนั้นให้เจอแต่ถ้าเราอยากจะอยู่
อืม
support ต้องรู้ว่าทักษะอะไรที่ unique พอที่จะยึดมันแล้วสามารถยึดว่านี่คืออาชีพนี่คือ specialist ตรงนี้ละแล้วคุณจะย้ายไปที่อื่นได้